วันนี้คุณเศรษฐาไปพบท่านประยุทธ์นะคะมันเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะมองว่า
เออ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาด้วยนะครับ ที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ถัดจากนี้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ถือว่าเราก็จะทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนให้เต็มกำลังความสามารถต่อไปเช่นเดียวกันครับ แล้วก็การทำงานจะทำอย่างไรก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมีการหารือกันต่อไปในอนาคตแล้วก็แต่ละพรรคก็มีจุดยืนของตัวเอง มีสิทธิ์ในการที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะครับมันต่างกับพรรคร่วมรัฐบาล ที่จะต้องไปในทางเดียวกัน เกือบจะเรียกว่าเต็มร้อยโดยหลักการของระบบรัฐสภาแต่ส่วนฝ่ายค้าน แต่ละพรรคก็ต้องมีจุดยืนของตัวเองแต่หน้าที่หลักก็คือต้องตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนเหมือนกันเพียงแต่ว่ารายละเอียดถ้าจุดยืนอะไรที่มันต่างมันก็ต้องต่าง อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่าประชาชนเข้าใจได้นะครับจะให้ประชาธิปัตย์เหมือนก้าวไกลร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะจุดยืนบางเรื่องมันก็อาจจะไม่ตรงกันก็ได้แต่หน้าที่ตรงกัน
อืมก็พร้อมพูดคุย
คือต้องตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนผมคิดว่าชัดนะครับเออผมเรียนแล้วในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรค ผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่เคยมอบหมายใคร เป็นตัวแทนในการไปเจรจาตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดซึ่งก็รวมพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับและเมื่อคุณเศรษฐาได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกก็แสดงความยินดีด้วยต่อไปนี้เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนแล้วจะทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถครับนะครับให้ประชาชนได้มั่นใจได้ว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ